ที่ศรีลังกาตอนนี้เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักเลยนะคะนั่นก็เป็นที่มาของการชุมนุมประท้วงของประชาชนเพื่อขับไล่ประธานาธิบดีรวมไปถึงคณะรัฐมนตรีให้ออกจากการบริหารงานที่ผิดพลาดจนนำมาสู่วิกฤตนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้จะเห็นภาพนะคะของโรงเรียนร้านค้าธุรกิจต่างๆปิดทำการชั่วคราวเพื่อเป็นการประท้วงด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ย่อโลกเศรษฐกิจกับคุณป๊อปณัฐพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ย่อโลกเศรษฐกิจ ตอนนี้อยู่กับผมป๊อบณัฐพงษ์นำเสกุลนะครับ ประเทศศรีลังกาในขณะนี้กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตเศรษฐกิจ